Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับอนิเมะช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในซีซั่นซัมเมอร์ 2023 ซึ่งแนวต่างโลกในซีซั่นนี้ก็มีให้รับชมเยอะๆมากๆเลยแหละครับ โดยแอดแกมก็เคยทำคลิปแนะนำอนิเมะของเดือนกรกฎาคม 2023 นี้ไปแล้ว หากคุณผู้ดูท่านไหนยังไม่ได้รับชมแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มตัว i มุมบนขวาโลดและในส่วนคลิปนี้แอดแกมก็จะมาแนะนำล่วงหน้ากับ 15 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลกประจำเดือนตุลาคมปี 2023 ที่น่าสนใจ และคุณผู้ดูทุกท่านควรจดใส่ list ไว้นั่นเองครับ บอกเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น ใครที่อ่านนิยายกันมาแล้วก็คงรู้ดีนะ <laughs> โอเคครับ ถ้าหากคุณผู้ดูพร้อมแล้วก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub ให้แกม และเราไปรับชมเนื้อหาแนะนำอนิเมะกันเลยจ้า let's go เรื่องแรกที่แกมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่าจอมมารเกิดใหม่วิทยาลัยผู้พิทักษ์ ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีแอคชั่นผลิตโดยสตูดิโอ Passione ประเดิมด้วยเรื่องแรกที่สายอ่านนิยายต่างรู้จักกันดี ในนามของจอมมารโชตะ ภาพประกอบนิยายอันแสนสวยงาม และเนื้อเรื่องอันน่าสนใจ โดยเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงเลโอนิส จอมมารผู้แข็งแกร่ง ได้ผนึกตัวเองไว้เพื่อเตรียมทำศึกในภายภาคหน้า แต่ทว่าเมื่อตื่นขึ้นมาอีกพันปีให้หลัง เขาดันกลับไปอยู่ในร่างของเด็ก10 ขวบเสียอย่างนั้นเลโอนิสได้รับความช่วยเหลือจากลิเซเลีย สาวงามแห่งวิทยาลัยดาบศักดิ์สิทธิ์ แต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงกับโลกที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มีทั้งศัตรูปริศนาที่ชื่อว่าวอย เมืองยุทธวิธีทั้ง 7 และดาบศักดิ์สิทธิ์ พลังพิเศษที่อยู่ในรูปลักษณ์ของอาวุธ ขณะที่นางสับสนกับศัพท์ที่ไม่คุ้นหู เขาก็ได้เข้าเรียนในวิทยาลัยดาบศักดิ์สิทธิ์ซะอย่างนั้น เรื่องราวของจอมมารสุดแกร่ง ผู้เรียงร้อยดาบมารกับเหล่าสาวงามผู้เรียงร้อยด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ในโลกอนาคตที่เวทมนต์สูญหาย ซอสแฟนตาซีในรั้วโรงเรียนก็ได้เปิดม่านขึ้นแล้วนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าจอมตะกละดาบคลั่ง ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีแอคชั่นผลิตโดยสตูดิโอ ACGT อีกหนึ่งเรื่องที่สายอ่านนิยายหลายๆคนรอคอยกันมานาน แถมอาจารย์ผู้วาดภาพประกอบนิยายก็เป็นอาจารย์ fame ซึ่งเป็นคนไทยอีกด้วย แต่กระซิบมาว่าอาจารย์ fame แกได้ดูฉบับอนิเมะล่วงหน้าไปแล้วด้วยแหละ แกก็ได้โพสต์รีวิวในเพจ Facebook ไปแล้ว หากอยากติดตามอาจารย์แกก็ไปติดตามกันได้บนเพจ Facebook และก็มีช่องทางหนึ่งคือ Twitter นั่นเองนะจ๊ะ โดยเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงเฟดเด็กหนุ่มผู้ถือกำเนิดโดยมี skill ตะกละที่มีแต่ทำให้เขามีความหิวโหย ติดตัวมาในโลกที่ทุกสิ่งตัดสินด้วย skill เขาถูกเหยียดหยามว่าไร้ความสามารถ และได้ใช้ชีวิตเยี่ยงชนชั้นล่าง ทำงานเป็นยามหน้าปราสาท อาชีพแสนอันตรายแต่รายได้ไม่พอยาไส้ อยู่มาวันหนึ่ง วันที่เขาได้ปลิดชีพผู้บุกรุก พลังของ skill ตะกะที่ช่วงชิงความสามารถและ skill ของผู้ที่เขาฆ่า ก็ได้ตื่นขึ้น เมื่อ skill ตะกะได้เผยโฉมหน้าที่แท้จริง ชะตากรรมของเด็กหนุ่มก็เริ่มเคลื่อนไหวนั่นเองจ้า เรื่องนี้นะครับฉบับอนิเมะในไทยก็ได้ลิขสิทธิ์แล้วโดย Muse Thailand ส่วนช่องทางการฉายก็จะประกาศในภายหลังนะครับผม เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าคำอธิษฐานในวันที่จากลา ต้นฉบับจากมังงะแนวแฟนตาซีผจญภัยดราม่าผลิตโดยสตูดิโอ Madhouse อีกหนึ่งเรื่องแนวแฟนตาซีที่สายอ่านมังงะหลายๆคนต่างรอคอยเป็นอย่างมาก โดยเรื่องนี้นะครับก็จะเริ่มฉายในตอนแรกวันที่ 29 กันยายน 2023 มีความยาวตอนแรกประมาณ 2 ชั่วโมงด้วยกัน เรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงกลุ่มผู้กล้ากลุ่มหนึ่งหลังผจญภัยร่วมกัน 10 ปี ก็ได้พิชิตราชาปีศาจลงได้สำเร็จ โดยฟรีเลนหนึ่งในสมาชิกกลุ่มผู้กล้ากลุ่มนี้ ซึ่งเป็น mage เอลฟ์สาว ก็ได้ออกเดินทางต่อไปตามลำพัง และแยกทางกับเพื่อนอีก 3 คน เมื่อเวลาผ่านไป 50 ปี เธอได้กลับมาที่เมืองอีกครั้ง เพื่อนมนุษย์ก็ได้แก่ชราและล่วงลับไป ต่างจากเอลฟ์อย่างเธอที่อายุขัยยาวนานหลายพันปีทำให้เธอต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆของมนุษย์ที่มีมุมมองต่างกันจากเผ่าของเธอนั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าลูกสาวที่ไปเมืองหลวงเพื่ออยากเป็นนักผจญภัยได้กลายเป็นแรง S ไปซะแล้วต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีแอคชั่นผจญภัยผลิตโดยสตูดิโอไทฟูนกราฟิกเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงเบลเกรฟชายผู้เคยมีความฝันและหวังจะมีชื่อเสียงจากการเป็นนักผจญภัยแต่เกิดเหตุให้ต้องเลิกอาชีพนั้นจนเขาได้พบกับทารกหญิงที่ถูกทิ้งและได้ตั้งชื่อเธอว่าแองเจลีนเขานั้นเลี้ยงดูเธอด้วยตัวเองจนเธอเติบโตมาเป็นนักผจญภัยชั้นแนวหน้าออกผจญภัยในโลกกว้างเพื่อสร้างชื่อเสียงเงินทองและกลายเป็นนักผจญภัยระดับ S อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดนั้นก็คือการได้กลับไปพบกับพ่อของเธออีกครั้งนั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าบันทึกการใช้ชีวิตในเกม VR MMO ของหนุ่มพนักงานบริษัทวัย 38 ปีต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัยคอมเมดี้ผลิตโดยสตูดิโอมาโฮฟิล์มเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงทานากะไดจิชายพนักงานบริษัทวัย 38 ปีที่ชอบเล่นเกมในเวลาว่างเขานั้นได้เล่นเกมแนว VR MMO ที่มีอิสระในการทำสิ่งต่างๆถึงแม้ตัวเขาจะเลือกใช้แต่ skill ที่คนทั่วไปมองว่าไร้ประโยชน์แต่เขานั้นก็เพียงแค่เลือกเพื่อสนุกไปกับการใช้ชีวิตในภายในเกมก็เท่านั้นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าถ้ามีเธออยู่เป็นหมูก็ไม่เลวนะครับต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกคอมเมดี้ผลิตโดยสตูดิโอ Project Number 9เกิดใหม่เป็นสลามก็มาแล้วเกิดใหม่เป็นน้องแมงมุมก็มาแล้วเกิดใหม่เป็นดาบก็มาแล้วเกิดใหม่เป็นตู้ขายของก็มาแล้วเอาเหลืออะไรอีกล่ะครับก็ต้องเป็น
ศิลปินเลี้ยงหมู เปิ ญเป็นครูดนตรี
โดยเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงหนุ่มที่กินตับหมูดิบแล้วหมดสติไปพอฟื้นมาอีกทีในต่างโลกก็ดันกลายเป็นหมูซะงั้นและคนที่ช่วยเขาเอาไว้ก็คือเจสสาวน้อยผู้อ่านใจคนได้แม้ว่าชีวิตประสาหมูที่มีเด็กสาวผู้อ่อนโยนคอยดูแลจะไม่เลวเขาจึงตัดสินใจมุ่งหน้าสู่นครหลวงพร้อมกับเจสเพื่อหาทางกลับเป็นมนุษย์นั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าพลังขั้นเทพของจอมเวทจุติใหม่ ต้นฉบับจากมังฮวาแนวแฟนตาซีแอคชั่นผลิตโดยสตูดิโอ Arvo Animations เรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงเดเชียเออร์แมนชายหนุ่มผู้ทำภารกิจในโลกแห่งเงามาร่วม10 ปีแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จกลายเป็นจุดสิ้นสุดของมนุษย์และตัวเขาเองแต่ทันใดนั้นตัวเขากลับได้ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่ในช่วง3 ปีก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้ในโลกแห่งเงาเขานั้นจึงได้ตัดสินใจวางแผนเตรียมความพร้อมใหม่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าแค่ขาย potion ไปวันๆไม่ได้หรอคะต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลก slow life ผลิตโดยสตูดิโอจูมันโดอีกหนึ่งผลงานของผู้แต่งนิยายก็บอกว่าขอแค่ค่าเฉลี่ยไงล่ะคะและเก็บเงินต่างโลก 80,000 เหรียญไว้ใช้ยามเกษียณไงคะเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงนางกาเสคาโอรุสาวผู้สูญเสียร่างกายเพราะผู้ดูแลปรับสมดุลความบิดเบี้ยวของโลกผิดพลาดมีหนำซ้ำยังต้องไปเกิดใหม่ได้แค่โลกที่มีอารยธรรมล้าหลังกว่าโดยไม่สามารถกลับสู่โลกเดิมได้เรื่องที่คาโอรุเรียกร้องเพราะทนไม่ได้ที่จะถูกปล่อยเอาไว้ในสถานที่แบบนั้นก็คือความสามารถในการรังสรรค์ยาที่มีสรรพคุณดั่งใจของฉันนึกได้อย่างอิสระสาวน้อยคาโอรุที่ได้กล่องไอเทมและความสามารถในการเข้าใจภาษาและร่างกายที่อ่อนไหวขึ้นเล็กน้อยจึงได้ใช้ยา potion ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาโดยตั้งเป้าหมายสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงนั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าบันทึกเรื่องราวจักรวรรดิเทียมูลต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีคอมเมดี้การเดินทางข้ามเวลาผลิตโดยสตูดิโอซิลเวอร์ลิงก์เรื่องราวนั้นก็จะกล่าวถึงเจ้าหญิงเมียผู้ที่ใครๆต่างก็พากันดูหมิ่นเหยียดหยามว่าเป็นเจ้าหญิงที่เอาแต่ใจเธอนั้นได้ถูกประหารชีวิตลงในจักรวรรดิเทียมูลที่ล่มสลายแต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมากลับพบว่าตนนั้นได้ย้อนกลับไปอายุ 12 อีกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกิโยตินบั่นเสียนในชีวิตที่ 2 เธอจึงได้ตัดสินใจใช้ไดอารี่ในชาติก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่อีกครั้งนั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารักต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกยูริผลิตโดยสตูดิโอ Platinum Vision สมัยนี้นะต่างโลกยอดฮิตอีกหนึ่งแนวมันก็คือแนวยูรินั่นเองจ้าและในซีซั่นนี้ก็มีมาเสริมด้วยเรื่องนี้นั่นเองโดยเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงโอฮาชิเรสาวออฟฟิศผู้โดนใช้งานเยี่ยงทาสเธอนั้นได้มาเกิดใหม่เป็นเรเทเลอร์นางเอกในเกมจีบหนุ่มที่มีชื่อว่า Revolution แต่ทว่าตัวละครที่เธอชอบหาใช่เหล่าเจ้าชายที่เป็นเป้าหมายในการจีบแต่นั่นคือคุณหนูนางร้ายอย่างแคลร์ฟองซัวนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าสารพันปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์ฮิจุต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีคอมเมดี้ผลิตโดยสตูดิโอ Project Number 9 เรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงเทราโคมาริหรือโคมาริแวมไพร์ฮิกิโคโมริได้ถูกบังคับให้กลายเป็นแม่ทัพของจักรวรรดิทั้งที่เธอนั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ตัวก็ยังเล็กและร่างกายก็ยังอ่อนแออีกเธอนั้นก็เลยต้องทำใจและแสดงไปตามบทโดยได้รับความช่วยเหลือจาก mate ของเธอที่ชื่อวิวนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าพาลาดินยอดอัศวินจากแดนไกลภาค 2 ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยโดยสตูดิโอนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมภาคแรกคือ Children Playground Entertainment ในภาค 2 นั้นจะเปลี่ยนมาเป็น 2 สตูดิโอที่ทำคู่กันนั่นคือ OLM และ Sunrise Beyond กลับมาอีกครั้งกับหนุ่มน้อยวิลเลียมซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงภาค 2 แล้วนั่นเองครับสำหรับหนุ่มน้อยวิลเลียมภาค 1 นั้นก็ได้ฉายไปเมื่อซีซั่น Fall 2021 มีทั้งหมด 12 ตอนช่องทางรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์นั้นทุกท่านสามารถเข้าไปดู list ได้บนเว็บฮาริชิเลยจ้าโดยเรื่องย่อภาคแรกนะครับก็จะกล่าวถึงพระเอกที่มาเกิดใหม่ในต่างโลกในสถานที่นครคนตายที่ล่มสลายชื่อวิลเลียมและได้ถูกเลี้ยงดูโดย undead 3ตนได้แก่บรัดนักรบโครงกระดูกออกัสผีจอมเวทและมารีนักบวชสาวมัมมี่ซึ่ง undead ทั้ง3ตนก็ได้เลี้ยงดูพระเอกตั้งแต่ทารกจนโตเป็นหนุ่มก่อนที่จะมุ่งสู่การเป็นนักรบพาลาดินและผจญภัยไปในต่างโลกนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาภาค 2 ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกคอมเมดี้ผลิตโดยสตูดิโอ Nexus กลับมาอีกครั้งกับพี่เทพกาวทมินที่หลายๆคนต่างรอคอยซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงภาค 2 แล้วนั่นเองสำหรับกาวทมินภาค 1 นั้นก็ได้ฉายไปเมื่อซีซั่น Fall 2022 มีทั้งหมด 20 ตอน และช่องทางรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์นั้น ก็สามารถเข้าไปดู list ในเว็บฮาริชิได้เลยนะจ๊ะ ส่วนภาค 2 นั้นทาง Official ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีทั้งหมด 12 ตอน โดยแอดแกมก็ขอคาดเดาไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหา 12 ตอนของภาคนี้จะใช้เนื้อหานิยายเล่ม 3 ทั้งเล่ม เพราะว่ามันคงไม่น่าจะตัดรายละเอียดเยอะ จากภาคแรกก็ได้ใช้เนื้อหานิยายไปแล้ว 2 เล่ม โดยแบ่งเป็น 9 ตอนแรกใช้เนื้อหานิยายเล่ม 1 และอีก 11 ตอนที่เหลือ ใช้เนื้อหานิยายเล่ม 2 นั่นเอง และแอดแกมก็เคยทำคลิปแกะกล่องนิยายเทพเงาไปแล้ว สามารถรับชมได้ที่ปุ่มตัว i บนขวาเลยนะครับ โดยเรื่องย่อภาคแรกนะก็จะกล่าวถึงซิดเด็กหนุ่มที่หลงใหลในการเป็นตัวละครลับที่แฝงตัวสำแดงพลังอยู่เบื้องหลัง หรือที่เรียกกันว่าพลังในเงามืด แต่หลังจากที่เขาได้ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก เขานั้นพยายามทำตัวให้เป็นพลังในเงามืดที่คอยกำจัดลัทธิชั่วร้าย ก่อนที่จะมารู้ทีหลังว่าลัทธินั้นมันดันมีอยู่จริง ซึ่งซิดก็ได้ก่อตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นมาที่มีชื่อว่า Shadow Garden โดยสมาชิกเนี่ยก็มีแต่เหล่าสาวๆนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูหรืออยากอุดหนุนนิยายมาอ่านต่อจากอนิเมะก็อย่าลืมไปตามกันนะจ๊ะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างภาค 2 ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลกโรแมนติกผลิตโดยสตูดิโอไดโอมีเดียกลับมาอีกครั้งกับสาวเซสตรีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงภาค 2 แล้วนั่นเองครับสำหรับสาวเซภาค 1 นั้นก็ได้ฉายไปแล้วเมื่อซีซั่นสปริง 2021 มีทั้งหมด 12 ตอน ช่องทางรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บฮาริชิได้เลยนะจ๊ะ โดยเรื่องย่อภาคแรกนะก็จะกล่าวถึงเซสาวไว้ทำงานที่อยู่ดีๆนางก็ถูกอัญเชิญไปต่างโลกเพื่อไปเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์แต่ในการอัญเชิญนั้นก็ดันมีเด็กสาวม.ปลายถูกอัญเชิญมาพร้อมกับเซด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้เซถูกเจ้าชายที่อัญเชิญมาปฏิเสธว่านางไม่ใช่สตรีศักดิ์สิทธิ์ที่แท้ทรูแต่เป็นแม่หนูม.ปลายที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมกับเธอต่างหากแต่จริงๆแล้วตัวเธอนั่นแหละที่คือสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ดังนั้นเซจึงได้ออกจากวังและไปเริ่มทำงานเป็นนักวิจัยการผสม potion ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยปิดบังว่าตัวเองคือสตรีศักดิ์สิทธิ์ตัวจริงนั่นเองนะครับผม เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ มากันที่เรื่องผู้กล้าโล่ผงาดภาค 3 นั่นเองต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัย ผลิตโดยสตูดิโอคินิมาซิตรัส เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาแก้มือหรือเปล่านะครับสำหรับฉบับอนิเมะเรื่องนี้เพราะภาคแรกทำไว้อย่างดี แต่ภาค 2 นั้นก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเอาไว้รอดูภาค 3 อีกทีสำหรับผู้กล้าโล่ภาคแรกนั้นก็ได้ฉายไปแล้วเมื่อซีซั่น Winter 2019 ลากยาวถึงสปริง 2019 ทั้งหมด 25 ตอน และภาค 2 ก็ได้ฉายไปเมื่อสปริง 2022 ในจำนวนตอนเพียง 13 ตอน ช่องทางรับชมถูกลิขสิทธิ์ก็ไปดูได้ที่ list บนเว็บฮาริชีเลย ส่วนฉบับนิยายผู้กล้าโล่นั้นแอดแกมก็เคยทำรีวิวไปแล้ว สามารถรับชมได้ที่ปุ่มตัว i บนขวานะครับโดยเรื่องย่อภาคแรกก็จะกล่าวถึงอิวาทานินาโอฟุมิเด็กหนุ่มธรรมดาที่ออกจะมืดมนเล็กน้อยได้ถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกเพื่อเป็นผู้กล้าแห่งโลกแต่เพียงแค่เขาเริ่มผจญภัยไปได้แค่3วันเขาก็ถูกเพื่อนพ้องหักหลังจนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความเชื่อมั่นในตัวเพื่อนมนุษย์สิ่งที่นาโอฟุมิผู้สูญเสียความเชื่อใจในตัวผู้อื่นไปหมดสิ้นและต่อไปสิ่งที่เขาเลือกนั้นจะทำอะไรกันแน่
Okay.
คนที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ภาคแรกหรือยังไม่ได้ตามนิยายเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามชมในเรื่องกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ 15 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลกประจำเดือนตุลาคมปี 2023 คุณผู้ดูทุกท่านรอเรื่องไหนกันอยู่ มาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดแกมใต้คลิปนี้กันได้เลย และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ให้แกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดแกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้าทุกคน